กระทงสายกระทงสายแม่
สื่อผสมอลังการตะการตาแสงสีเสียงสื่อผสมด้วยมันติ มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ชมพิธีขอขมาพระแม่คงคาการลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงหนึ่งสายต่อหนึ่งค่ำคืน
น้องหมาเต็มรถเลย
ลานปัญญากระทงสาย ท็อปแพรการจำหน่ายกระทงกะลา
งานจัดวันไหนวะเนี่ย
พร้อมมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดและเคร่งครัด
สนับสนุนโดยจังหวัดตาก
เดี๋ยวทิ้งขยะก่อนแม่
ท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส องค์กรเครือข่ายงดเหล้าหรือสครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและวัฒนธรรม
งานประเพณีลอยกระทงสาย New Normal
ว่าถังขยะกูอะ ไม่มีถังขยะเลย ตายแล้ว เที่ยวลอยกระทงแม่นั่นไม่ใช่กองขยะไหมเนี่ย พาแม่แวะดูก่อนผมขี้เกียจจะเข้างานมันไม่ใช่เหรอ
แปดถึงสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบณ ริมสายธารลานกระทงสายบึงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
พบกับการแสดงสื่อผสมอลังการตะการตาแสงสีเสียงสื่อผสมด้วยมัลติมีเดียโดยมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา
ว่าลอยไปเลยเหรอแม่
สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ชมพิธีขอขมาพระแม่คงคาการลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง หนึ่งสายต่อหนึ่งค่ำคืน ลานภูมิปัญญากระทงสาย ท็อปแพรการจำหน่ายกระทงกะลา พร้อมมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดและเคร่งครัด พระเจ้าตาก
สนับสนุนโดยจังหวัดตากเทศบาลเมืองตากท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส องค์กรเครือข่ายงดเหล้าหรือสครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและวัฒนธรรม
งานประเพณีลอยกระทงสาย New Normal วิถีใหม่ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่และปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า
อย่าลืม สิบแปดถึงสิบเก้าพฤศจิกายนศกนี้เรามีนัดกันที่จังหวัดตากนะครับ
มัน
ปาฏิหาริย์แห่งสายน้ำน้ำเลิศล้ำสายศรัทธาสืบสานประเพณีกระทงสายจังหวัดตากขอเชิญร่วมอนุรักษ์ส่งเสริมประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงประจำปี
เดี๋ยวขยะทิ้งก่อน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า New Normal วิถีชีวิตใหม่ วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
อ้าวแม่หน่อยกลับมาเร็วมาลอยกระทงสายกัน
ณ ลานกระทงสายเป็นสะพานที่โคตรกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
พบกับการแสดงสื่อผสมอลังการตะการตาแสงสีเสียงสื่อผสมด้วยมัลติมีเดียโดยมีการจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ชมพิธีขอขมาพระแม่คงคาการลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงหนึ่งสายต่อหนึ่งค่ำคืน งานภูมิปัญญากระทงสาย ท็อปแห่การจำหน่ายกระทงดาราพร้อมมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดและเคร่งครัด
สนับสนุนโดยจังหวัดตากเทศบาลเมืองตากท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส องค์กรเครือข่ายงดเหล้าหรือสครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและวัฒนธรรม
เรายังจัดไม่เสร็จเลยแม่
ลอยกระทงสาย
เดี๋ยวรอเขาจัดเสร็จก่อน
ที่อยู่แอลกอฮอล์และปลอดภัย
เดี๋ยวพามาเที่ยว สวัสดีนะครับ กลับบ้านกินข้าวดีกว่าหิวข้าวแล้วไม่ไหวแล้ว
สืบสานประเพณีกระทงสายจังหวัดตากขอเชิญ
วิ่งวิ่งวิ่งเลยเนี่ย
ร่วมอนุรักษ์ส่งเสริมประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า New Normal วิถีชีวิตใหม่ วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ้วน
ณ
เดี๋ยวกลับไปทำกระทงนะเดี๋ยวหนูลอยไปหาแม่ๆเลยนะรู้ป่ะ
ริมสองคา ลานกระทงสายถึงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี
พบกับการแสดงสื่อผสมอลังการตะการตา แสง
อืม
เสียง สื่อผสมด้วย การจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ขอขมาพระแม่คงคาการลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง
อืม
หนึ่งสายต่อหนึ่ง
ยังไม่ทันลอยกระทงเลยไฟจะไหม้อีกแล้ว รถดับเพลิงวิ่งให้ทุกวันอีกแล้วแม่เอ้ย มันร้อนจริงๆนะประเทศตากเนี่ย
มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด
ลอยไปปาก ปากน้ำเลยเหรอ คิดถึงบ้านเลยเหรอคิดถึงบ้านกลับบ้านพาหลานมาลอยกระทงเร็วๆ พาหลานกลับบ้านมาลอยกระทงเร็วๆเลย ปีนี้เขาไม่จัดขบวนมั้งแม่ ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ ไม่ได้ใส่ใจเลย <laughs> เขาห้ามมีงานรื่นเริงเนี่ยเหรอ เฮ้ยเทศบาลเมืองตาก เนี่ยเขาเริ่มตั้งบูธขายของกันแล้วนะ โอ้ย งดกิน ที่ร้าน <coughs> มีติมไหมเราพาไปเลยดีกว่า เราต้องดูเราต้องดูลู่ทางก่อนใช่ไหมแม่ ก่อนที่เราจะมาเที่ยว อืม นะ ของตั้งริมน้ำมีแล้ว อ้วนจะมาเปิดร้านขายอะไรบ้างเนี่ย ขอทานแล้วกันไอ้อ้วนอ่ะ <laughs> เอาแม่ ไอ้อ้วนมานั่งขอทานแล้วกัน ง่ายดิ อีกเดือนต่อด้วยงานพระเจ้าตากใช่ เดี๋ยวนี้ห่างๆแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยของขายเยอะเนี่ย จะว่าไป ไม่ธรรมดาเนี่ย อย่างยำขนมจีน พูดถึงยำขนมจีนแล้วนึกถึงไอ้แป้งจริงๆเลยเนี่ย มันกินข้าวยังไม่รู้เนี่ย ไอ้อ้วนมันต้องนั่งขอทานมันมันของขายไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันหงุดหงิดใส่จะใส่ลูกค้าเขา ไอ้มันนั่งขอทานเฉยๆอยู่เฉยๆดีแล้ว เอาของอะไรมาขายเดีย เอาคูเปอร์ซานิเดวิลมาขาย เออ เที่ยวงานเมืองตาก ไร้ประทีปพันดวง ผมก็จำมันจากเมื่อกี้นี่แหละเพลงเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้อ้วนกลับไปทำกระทงก่อนลอยแม่งเลย อืม เออ โอเคแม่แค่นี้ก่อนไม่มีอะไรละ <laughs> หมดละเมืองตากเล็กๆแค่นี้แหละ ใช่โรงแรมเวียงตากเขาแม่ เอ้า ล้อเส้นริมน้ำแม่ บรรยากาศยามค่ำคืน สโลสเล <laughs> ทำไม่ลงหรอกแม่ ผมก็ปากดีไปงั้นแหละ แต่ผมทำลงนะผมไม่คืนตังค์เขาหรอก <laughs> ปากหมาเลยแม่ <laughs> ไม่ได้ปากร้ายคนปากร้ายกับปากหมาไม่เหมือนกันนะ <laughs> กวนส้นตีนไม่อะไรนะ เออ เออ โอ้ย ว่าจะซื้ออินบ็อกซ์ก่อน ทรายมีนี่หว่า พอได้หน่อยหน่อยนี่หว่า ต้องเทคานคอดินก่อนเปล่าวะ <laughs> ซึ้งน้ำใจ <laughs> ซึ้งน้ำใจอะไรผมไม่มีน้ำใจอะไรเลยแม่ <laughs> ผมยังหาความดีตัวเองยังไม่เจอเลยแม่ <laughs> แม่มาซึ้งน้ำใจผม <laughs> ฮะ แม่ซึ้งน้ำใจอะไรเนี่ย ผมยังหาความดีของตัวเองยังไม่เจอเลย วันนี้บอก จะคืนตังค์ให้ แม่แพทไอ้แม่ของเนี่ย ดีเซลเขาก็ไม่เอาอีกผมก็ไม่ <laughs> ดูที่นั่นซื้ออุตส่าห์ซื้อของมาฝากอีก สาวมะพร้าวมาฝาก อร่อยด้วย แค่นั้นก็เยอะแยะพอละ อ้วนกูทิ้งโค้งได้ไหมเนี่ย <laughs> ทิ้งโค้งให้แม่หงายท้องที หนึ่งสอง ดีกว่า มองเห็นแล้วกัน โอ้ย แม่ก็พูดไป สวัสดีครับแม่ฝนจ๋า แม่ฝนจ๋าเนี่ยมาทุกไลฟ์เลยอ่ะ <laughs> ผมจำได้มีจุก ไม่ค่อยทักอ่ะชอบมานั่งดู แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ว่างๆก็ทักทายคุยกันได้นะครับแม่ บางทีผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะแม่นะ หาเรื่องแพร่มไปเรื่อยเปื่อย <laughs> กลัวแม่จะเหงากัน อืม อืม โอ้ยคัน อะไรนะ แต่พ่อไม่มีความดีแม่แม่จะรักพ่อเค้กเหรอมันก็ไม่มีแล้วแม่ <laughs> ผมยังหาไม่เจอเลยแม่จะมาหาเจอดิ <laughs> ไม่ชอบไฟสูงแม่เอาไฟต่ำต่ำพอ <laughs> ผม ขออยู่แบบธรรมดามันแบบนี้พออยู่เคยอยู่สูงแล้ว มันเปล่าเปลี่ยว ไม่ไม่มีความสุข เหนื่อยอยู่สูงก็เหนื่อย <laughs> อยู่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบเนี้ยดีแล้ว มีกินเป็นวันพอได้แม่แม่คอยช่วยเหลือบ้าง แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ เอ้ยเก่งเบาไอ้ห่า หนุ่มสิบล้อนะไอ้ห่า <laughs> มึงไม่กลัวมันเบียดเลยเหี้ย กูยังกลัวเลย พาแจ๊ลอยกระทงด้วยเหรอ่ะโหกระทงมันจะใหญ่อะสิแม่ <laughs> อะ เนี่ยถ้าใครถ้าใครมาจากกรุงเทพหรือว่ามาจากทางใต้นะเนี่ยมาปุ๊บ มาจอดตรงนี้เลย ถึงบ้านผมเลยเนี่ย เนี่ยจอดสามแยกเนี่ยตากบางวังเจ้าเนี่ย อ่า มาจอดสามแยกเนี่ยถ้า ถ้าจะมาหาไจแอนท์นะ อืมเลี้ยวขวาเลยเนี่ยโรงแรมสวนศิลป์เนี่ยเนี่ยเนี่ยแยกสวนศิลป์เนี่ยเออนะผมก็มันก็ไม่มีป้ายบอกทีตรงนี้ว่าแยกอะไร อ๋อ ศูนย์ศูนย์สร้างทางแยกศูนย์สร้างทาง โอ้ไปติดตรงนู้น ติดที่เดียว ที่อื่นก็ติดกันสามสี่ที่ ใช่แยกสวนศิลป์ครับแม่หน่อย <coughs> นี่โรงแรมสวนศิลป์เนี่ย เลี้ยวขวามาเลย เลี้ยวขวามา ประมาณสามสี่ร้อยเมตรอ่ะ ถ้ามากลางคืนก็จะเจอไอ้บังเนี่ยขายขายโรตีอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อันละสิบบาทแวะอุดหนุนมันได้นะ ไอ้มีงานอะไรวะเนี่ย ไอ้ย่างเนยย่างเนยอ๋อเขาเปิดร้าน เมืองตากอุ้ย เพิ่งรู้เนี่ย สุดยอด คนเต็มเลยแม่ คนเต็มเลยย่างเนย นี่ ตรงมาใช่ไหม นี่มาเลี้ยวตรงนี้เลยแม่เนี่ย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 เรือนไทยเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีที่พัก เลี้ยวตรงเซเว่นเลยแม่เนี่ยฝั่งตรงข้ามเป็นเรือนจำนะ เลี้ยวซ้ายแม่เลี้ยวซ้าย อันนี้เอ่อ มด เค เอฟ ซี <laughs> นี่หน้าปากซอยจะมีร้านขายของแม่ไม่ต้องกลัวตายเนี่ยเห็นไหม แม่เลี้ยวตรงเข้าไปเลย อ่า อ่า อยู่ไม่ไกลหรอกไม่หน่อย ไม่หน่อยอยู่ไกลอยู่นู่น <laughs> อยู่เขื่อนนู่น ไปเขื่อนก็ต้องไปกินปลาครับ ปลาเยอะปลาเยอะ ไม่ใช่ปลายุทธนะปลาเยอะ อ่า เดี๋ยวเข้ามาประมาณสองกิโลสามกิโลถึงบ้าน กูเจคนสวยบอกโอ้เข้ามาลึกไม่ลึกหรอก แม่ ขนาดหัวใจครูเจอยู่ลึกพ่อเค้กยังมองเห็นเลย นี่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  เอาเอานี่อันนี้ร้านยายรวมอันนี้ร้านยายรวมแม่อันนี้ร้านยายรวม นี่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 คนเยอะมากร้านยายรวมเนี่ยขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่าเลย เด็กเทคโนเก่าเหรอ่ะไอ้ยะ สาวเทคโนนี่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 เห็นไหมเรือนไทยเรือนไทยนี่สามร้อยห้าสิบบาทแต่เราไม่เข้าไปตรงนี้หรอกยังไม่ถึงบ้านเรานู่นบ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่ไหนนู่น บ้านอยู่เราอยู่แถววัด ตรงไปเลยแม่ตรงมาตรงมาตรงมาพาไป เดี๋ยวเราจะไปหาแจ้งกัน อะไรก็หมายเป่า ร้องเหี้ยอะไร เดี๋ยวเราพาไปบ้านไปหาแจ้งกัน อืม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  อืม ตรงมานะแม่ตรงมาเรื่อยๆแถวนี้เจ้าถิ่นจะเยอะหน่อย ต้องระวังขับรถอ่ะ เนี่ย อืมอันนี้อ่าร้านเอ่อ อ่าพี่พี่ลงร้านพี่ลงเรียกพี่แล้วกันนะ <laughs> สี่แยกนี่ต้องร้านพี่ลงพี่ลงปิดร้านมันไม่ขายกันไม่รู้เนี่ย อะไรอะไรนะแม่ โอเค พ่อแม่ดีเซล <laughs> ใช่พ่อแม่ดีเซลเก่งครับมาถูก อืม ไอ้ตรงนี้มันเป็นรีสอร์ทอะไรไม่รู้เมื่อก่อนมันลืมไปแล้วปาริสา เขาปิดไปแล้ว เนี่ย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  โครงการบ้านซับอะไรเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นรีสอร์ทปาริสา นี่ก็ปิดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเปิดบ้าง รีสอร์ทหมาหมา <coughs> หน้ากว้างสี่หกเมตรดีกว่าเว้ยแบ่งให้คนละหกเมตรดีกว่าหน้ากว้างหกเมตร บ้านสี่เมตรใช่ไหม อืม เพราะว่าเราต้องปลูกตามยาว นี่เจอวัดแล้วเจอวัดแล้วเห็นไหมเนี่ยวัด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 ที่เรามารอ <laughs> ของแจกน้ำท่วม ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ รีวิวให้เดี๋ยวรีวิวให้เขาไปเจอแม่ นี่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  อันนี้ก็ใกล้สุดแล้ว อ่ารีสอร์ทการ์เด้นฮิลนี่นี่ป้ายการ์เด้นฮิลเห็นไหมป้ายสีเหลืองๆเนี่ย อ่าโอ้ยรถหลังตามมาหาย ขอโทษทีขอโทษที โมแต่ขี้โม้ <laughs> อ้าวเข้าบ้านแล้วแหละเดี๋ยวนี้ก็มืดตึ๊บหน่อยนะ อืม พอถึงการ์เด้นฮิลเลี้ยวขวาเลย อ่า ถึงไหน เอออยู่อยู่บ้านปานุมั้ง งองแงเปล่าไม่รู้ดีเซลกลับไปเนี่ย อ่า เนี่ยตรงนี้จะเป็นสระพระแม่ที่ไจแอนท์ชอบเล่นน้ำอ่ะ เดี๋ยวพาไจแอนท์วิ่งมาเล่นน้ำ เห็นไหม แต่ถ้ากลัวกลัวผีก็นู่นเลยพักเดินไทยนู่นแล้วค่อยขับรถมาหาไจแอนท์ที่นี่ <laughs> แต่ถ้าไม่กลัวผีก็การ์เด้นฮิลเลย ผีไม่มีหรอกต้องกลัว กลัวคนนั้นคนน่ากลัวกว่าคนแม่งยืมตังค์แม่ <laughs> บางคนแม่งยืมไม่คืนนี่น่ากลัวอันเนี้ย <laughs> ยืมแล้วคืนไม่น่ากลัวหรอก อืม แล้วก็จะผ่านบ้านลูกออมนะน้ำในสระบ้านลูกออมไหลออกมา แหมอบตไม่มาทงมาถมเลยนะตั้งแต่เลือกตั้งกันเนี่ยหาแต่เสียงกัน เดี๋ยวเธอนะ อืม อืมตรงมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนี่สี่แยกในบ้านเราเนี่ยขวาก็บ้านเราฮะข้ามสี่แยกไปก็บ้านเรา ที่เยอะแต่ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไร อืม นี่นี่นี่เชิบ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 เนี่ยตรงนี้แหละบ้านที่ต้นไม้เราหายอ่ะอ้าวเฮ้ยมันมืดจังอ่ะ ไม่อยู่บ้านเหรอ ไปบ้านนู้นแน่เลย เออ เนี่ยบอกว่าลวดหนามมันมีอยู่หลังบ้านนะถ้ามันช่วยขึงก็ไม่ต้องซื้อแล้ว <coughs> อาก็หมดปัญญาเหมือนกันนะลูกเอ้ย นอน ไปตัดผมมาด้วย ไปตัดที่ไหนมาวะ หล่อแท้ล่ะ ไม่บอกกูตัดให้ มาเลยเนี่ยมาเลยมาตามทางนี่เลย ตามทางที่บอกเลยเนี่ย ตรงสี่แยกเมื่อกี้นี่สี่แยกบ้านล่างนะมีป้ายบอกห้าเก้าทับสิบสี่เลี้ยวขึ้นมาเลย อ่า บ้านแจ้นของแท้ต้องมีโน่น โรงฆ่าสัตว์อยู่ข้างหน้าโน่น <laughs> เห็นไหมไฟโรงฆ่าสัตว์อ่ะ <laughs> โอ้ย อ้าวหมดจะโม้ขับเลยบ้านแล้ว โอเคแม่แค่นี้ก่อน